สองครอบครัวนะที่เป็นเรื่องเล่านะสองครอบครัวอยู่บ้านติดกันนั่นแหละ สองครอบครัวแต่ละครอบครัวก็มีสามีแล้วก็ภรรยาอีกครอบครัวนึงก็เหมือนกันก็มีสามีแล้วก็ภรรยาก็ยังไม่มีลูกทั้งคู่ แต่เขาบอกว่าสองครอบครัวนี้ดูเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเราเข้าไปสัมผัสถ้าเราไปเข้าเป็นแขกอย่างเงี้ยแล้วเข้าไปที่บ้านเขาเราจะรู้สึกถึงความแตกต่างมากๆเลย ครอบครัวแรกเราเข้าไปมันจะมีความอบอุ่นมันจะมีความรู้สึกที่ว่ามันเข้ากันได้ แต่ครอบครัวหนึ่งถ้าเราเข้าไปมันจะรู้สึกเหมือนกับร้อนเดี๋ยวคนนี้ก็ว่าเดี๋ยวคนนี้ก็หงุดหงิดเดี๋ยวคนนี้ก็รู้สึกแบบนั้นแบบนี้มันต่างกัน แต่เขาก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ก็แน่นอนคนที่เขาอยู่สบายแล้วเขาก็ happy เขาก็ไม่สนใจคนอื่น แต่อีกบ้านหนึ่งอ่ะบ้านที่ว่าทะเลาะกันเดี๋ยวก็มีเรื่องกันอย่างเงี้ยเขาก็คิดนะว่า เอ๊ะอีกบ้านหนึ่งทำไมเขาอยู่ด้วยกันมันสงบสุขจังเลยไม่เห็นมีปัญหาจังเลยเขาทำยังไงนะ คนนี้ก็เลยทำตัวเป็นว่าอ่ะไหนสามีเธอลองทำตัวเป็น spy ดูสิเธอลองไปเหมือนกับว่าไปเยี่ยมบ้านเขาดูสิไปแอบดูก็ได้แล้วดูซิว่าบ้านเขาอ่ะทำไมอ่ะเขาแบบสงบสุขจังเลยทำไมเขาต่างจากเรา สามีก็เลยถือโอกาสแล้วก็ไปดู ก็ไปแล้วเขาก็แอบดูอยู่ตรงนั้น ก็ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยก็ภรรยาก็อยู่บ้านและสามีก็เพิ่งจะกลับมา สามีก็เหมือนกับว่าเหมือนก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ภรรยานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซื้อของมาก็เข้าไปในบ้านแต่ก็ยังไม่ทำเสียงดัง ภรรยาก็ยังไม่รู้ คราวนี้ภรรยาเขาทำอะไรอยู่เขาก็เหมือนแม่บ้านทั่วไปก็ทำความสะอาด ก็ทำเหมือนสมัยก่อนนะก็จะเหมือนกับถังน้ำมาตั้งเหมือนกับว่าบนพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเอาไม้ม็อบจุ่มแล้วก็ถูถูถูไปอย่างเงี้ย สักพักก็มีเสียงโทรศัพท์ขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็เลยวิ่งวิ่งที่จะไปดู แต่พอวิ่งไปปุ๊บเหมือนกับว่าภรรยาเหมือนกับท้องเสียงเหมือนกับทานออกมานิดนึงอ่ะ ก็เลยตกใจสามีก็เลยตกใจก็เลยวิ่งเข้าไปดูเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทันดูก็คือวิ่งไปปุ๊บเท้าก็ไปชนถังน้ำขึ้นมา ถังน้ำปุ๊บน้ำก็เลยหกกระจายเลยคราวนี้ก็เลยน่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นเลย ภรรยาก็เลยวิ่งกลับมาดูสามีเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แทนที่ภรรยาจะโทษสามีเขาก็บอกว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฉันแย่จังที่วางถังน้ำไว้แบบนี้ แต่สามีก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเป็นฉันเองนี่แหละที่ว่า ไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้ดูเลยว่ามีถังน้ำอยู่ฉันน่าจะระวังมากกว่านี้คือทั้งสองก็แทนที่จะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นก็ไม่มีเรื่องกัน สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน แล้วเขาก็มีแบบนี้หลายเรื่องสามีเขาก็ไป อีกบ้านหนึ่งที่เขามาดูอยู่เขาก็แอบดูก็จะมีเรื่องแบบนี้เรื่องเกิดขึ้นคนนี้ก็เหมือนกับว่าฉันผิดเองนะฉันผิดเองนะ หรือว่าเธอทำอะไรหรอก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราแก้ปัญหากัน คราวนี้สามีของอีกบ้านเนี่ยก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วก็บอกภรรยาของตัวเองว่าอีกบ้านหนึ่งเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะเห็นเขา มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็เหมือนกับจะโทษตัวเองเขาก็เหมือนกับขออภัยอีกคนนึงแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า ทำไมบ้านเขาถึงมีความสงบสุขจัง คือด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นแบบหนึ่งก็เหมือนกับเอ๊ะทำไมบ้านเขาต้อง มีอะไรก็ต้องเหมือนกับโทษตัวเองโทษตัวเองฉันก็ไม่เข้าใจ ภรรยาก็เลยด่าสามีเลยว่านี่ไงก็เพราะเธอเป็นแบบนี้แหละเธอไปบ้านเขาไปเรียนรู้แถมไม่เรียนรู้ก็เลยเป็นแบบนี้ พอสามีกลับมาถูกภรรยาว่าทั้งที่ตัวเองไปทำงานมาให้ก็แบบหงุดหงิดอีกแล้วก็ด่ากันอีกก็นี่ไงเห็นไหมว่าต่างคนต่างโทษอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นแบบนี้แหละ ขนาดมีโอกาสไปได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ควรก็ยังไม่เอามาใส่ใจก็ยังไม่ปรับปรุงตัวเองนิสัยเก่าเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นทะเลาะแล้วทะเลาะกันแล้วก็ทะเลาะกันอีก ก็นี่แหละเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น คราวนี้พวกเราฟังแล้วรู้สึกยังไง เราเห็นว่าสองครอบครัวนี้ต่างกัน เราเองต้องการสิ่งใดเราเองก็ต้องการที่จะมีความสุขกับตัวเราเองกับครอบครัวของเราเหมือนกันอยากมีแต่ความสงบสุขไม่มีโกรธไม่มีน้อยใจต่อกันและกันแล้วเราได้ข้อคิดอะไรบ้าง สองครอบครัวนี้ก็ต่างกันยังไง ถ้าเราคนไหนครอบครัวไหนจะทะเลาะกันก็จะชี้นิ้วไปอีกคนนึงก็จะโทษออกไปข้างนอกเขาทำอะไรผิดนิดนึงเราก็ว่าเขาหงุดหงิดใส่เขา เราอยากได้อะไรเขาไม่ทำให้เราก็โกรธน้อยใจ คนอื่นเขาเวลาทำแบบนี้เขาก็ทำแบบนี้กับเราเหมือนกันก็อย่างนี้มันก็ทะเลาะกับกันละกัน ถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมีความสุขในการอยู่ร่วมกันเราจะต้องรู้จักที่ว่ากลับมาดูตัวเองบ้างไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมันก็มีส่วนของเราเหมือนกันแหละที่ทำให้ปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นและถ้าต่างคนกลับมาดูตัวเองและแก้ไขปัญหาแล้วก็อภัยให้แต่กันและกันอย่างเงี้ยปัญหามันก็จะไม่เกิด